สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับเป้อีกแล้วนะครับ กับรถหมดสัญญาเช่าของรถดีเด็ด ในเครือของอัคเนแคปิตอลนะ วันนี้เป้อยู่ที่สาขาเทพารักษ์นะครับ สมุทรปราการนะ วันนี้เป้พามาชมรถอีกหนึ่งรุ่นที่มีการมีลูกค้าสอบถามเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับ คือเจ้านี่ครับ Corolla Altis ครับ หนึ่งจุดหก จี นะ ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบเก้า ตัวหน้าก่อน Minor Change นะ คันนี้ตัวหน้าก่อน Minor Change นะครับ โอเค เดี๋ยวเป้พามาดูนะครับ ทะเบียนนี้นะ คันนี้เลขมาแค่ หกหมื่น นะ เดี๋ยวเป้พามาดูด้านหน้าก่อนนะครับ อ่ะ รถคันนี้น็อตฝากระโปรงมีขยับมาเล็กน้อยนะ น่าจะเป็นการทำสีฝากระโปรงนะครับ แต่ฝากระโปรงหน้าเดิมนะ ผมจะบอกให้ก่อนนะ ส่วนคานน็อตทุกอย่างเดิมๆนะครับ รถคันนี้เดิมๆนะ นี่น็อตเดิมๆครับ ไม่มีขยับเลยนะครับ รถคันนี้สวยๆสวยๆคานเดิมๆนะครับ อ่ะน็อตเดิมๆนะครับ ฝากระโปรงหน้ามีขยับมาเล็กน้อยครับ คาดว่าน่าจะเป็นการทำสีเก็บงานเฉยๆนะ รถไม่มีการชนหนักนะครับ รถคันนี้ไม่มีชนหนักนะ คานเดิมๆทุกอย่างเดิมๆนะ อ่ะ ต่อมาครับ ยางเป็น Bridgestone นะ Bridgestone หน้ายาง สองศูนย์ห้า นะครับ ห้าห้า อาร์ สิบหก นะ ปียางปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ สองพันยี่สิบสาม นะ ดอกยางยังเต็มๆอยู่ใช้งานได้ยาวๆเลย อ่ะ ต่อมาครับ อ่ะ นี่ คันนี้เลขไมล์แค่ หกหมื่นสามร้อยแปดสิบสอง กิโลเท่านั้นเองนะ หนึ่งจุดหก นะครับ G สองพันสิบเก้า นะครับ ภายในเป็นสีครีมสีเบจนะ นี่ภายในนะครับ กระจกเป็นกระจกปรับไฟฟ้านะครับ นี่ เป็นปุ่มพุชสตาร์ทแล้วนะครับ อ่ะ กุญแจมีให้สองชุดครับ สองชุดนะครับ อ่ะ หน้าจอนะครับ วิทยุ เกียร์อัตโนมัตินะครับ พร้อมเกียร์แมนนวลนะครับ นี่นะ ภายในสวยๆเลย ลูกค้าตามหากันค่อนข้างเยอะนะครับ อ่ะ มาดูน็อตฝากระโปรงนิดนึง น็อตเดิมๆนะครับ น็อตเดิมๆนะครับ ไม่มีขยับเหมือนกันนะครับ น็อต น็อตประตูนะครับ ขอโทษที อ่ะ มาดูน็อตประตูด้านหลังหน่อย เดิมๆเหมือนกันนะครับ น็อตเดิมๆเหมือนกัน ไม่มีขยับเหมือนกันนะครับ นี่นะ รถคันนี้สวยๆเลย เลขไมล์หกหมื่นนะครับ เดี๋ยวราคาท้ายคลิปคุ้มแน่นอนนะครับ ท่านไหนอยากได้รูปเพิ่มเติมรีบทักเข้ามาเลยนะ นี่ด้านหลังมี อ่าที่ชาร์จไฟนะครับ นี่ สวยๆครับคันนี้ภายนอกภายในยังไม่มีการเก็บงานนะครับหลังจากลูกค้าทำสัญญาไฟแนนซ์ผ่านเราจะมีการเก็บงานให้นะ ดูด้านท้ายนะครับ นี่ น็อตฝากระโปรงหลังนะครับฝาท้ายเดิมๆไม่มีขยับครับรถคันนี้นะ เดิมๆเลยนะ เดิมๆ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  ยางอะไหล่อยู่ครบครับยางอะไหล่ปี สองพันสิบเก้า นะครับ เครื่องมืออยู่ครบ นะครับ ออกไปใช้งานเลย นี่นะ อ่ะ พามาดูสำเนาเล่มรถครับ สำเนารถเป็น ปี สองพันสิบเก้า นะครับ สองพันสิบเก้า นะจดทะเบียนเป็นกรุงเทพนะครับ ทะเบียน แปดกสสี่สองเจ็ดหกรถสีเทานะครับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดหก นะครับเบนซินนะ อ่ะ ท่านไหนมองหาอยู่รีบทักเป้เข้ามาเลยนะครับมีแค่คันเดียวนะเลขไมล์ หกหมื่น นะครับ Toyota Altis ครับ หนึ่งจุดหก G ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ราคาค่าตัวตอนนี้อยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง ท่านไหนสนใจด่วนๆเลยครับมีแค่คันนี้คันเดียวนะเลขไมล์ หกหมื่น นะ ท่านไหนสนใจครับอยากได้รูปเพิ่มเติมหรืออยากเข้ามาดูรถนะครับแอดไลน์เป้เข้ามาที่ ศูนย์ เก้า สอง สอง ห้า เจ็ด หก สาม ห้า เจ็ด นะครับ ศูนย์ เก้า สอง สอง ห้า เจ็ด หก สาม ห้า เจ็ด ทั้งเบอร์และไลน์ตรงนี้ได้เลยนะ โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ